จีมิน BTS อวดกีตาร์จากไรอัน กอสลิง แต่แฟนคลับตาดี โฟกัสเห็นสิ่งนี้บนเสื้อ จีมิน BTS เป็นแฟนคลับที่โชคดีมาก ที่ได้รับของขวัญจากนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง Barbie สองพันยี่สิบสาม จากไรอัน กอสลิง ตั้งแต่ที่ภาพยนตร์เรื่อง Barbie ได้เผยภาพเบื้องหลังของนักแสดง เหล่าอาร์มี่ก็ได้สังเกตเห็นชุดของเคน ซึ่งแสดงโดยไรอัน กอสลิง นักแสดงชาวแคนาดา โดยสวมเสื้อสไตล์คาวบอย ตัวเดียวกับที่จีมินใส่ในมิวสิกวิดีโอเพลง Permission to Dance และหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ได้เข้าฉายในภาพยนตร์แล้วนั้น ไรอัน กอสลิงก็ได้ส่งข้อความถึงจีมิน โดยได้กล่าวว่า จีมินเป็นผู้บุกเบิกการสวมชุดคาวบอยแบบในภาพยนตร์ก่อนเป็นคนแรก ทำให้ไรอันตัดสินใจมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดจากภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ให้กับจีมิน นั่นก็คือกีตาร์ของเคนสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอ ไรอัน กอสลิงได้กล่าวถึงจีมินว่า สวัสดีจีมิน นี่คือไรอัน กอสลิง ฉันสังเกตเห็นชุดจากมิวสิกวิดีโอเพลง Permission to Dance ของคุณ เหมือนกับชุดของเคนในภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉาย มันทำให้ฉันตัดสินใจมอบสิ่งนี้ให้กับคุณ เนื่องจากสไตล์คาวบอยของเคน คุณเป็นคนริเริ่มมันก่อน และคุณสวมใส่มันได้อย่างดูดีที่สุด และมีกฎเกี่ยวกับเคนโค้ดที่ไม่ได้บอกไว้ ถ้ามีการใช้สไตล์การแต่งตัวของเคนในเวอร์ชั่นอื่น คุณจะต้องมอบสมบัติล้ำค่าที่สุดของเคนให้กับคนนั้น ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะยอมรับกีตาร์ตัวนี้จากเคน ฉันชอบกีตาร์ตัวนี้ให้คุณด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง อีกอย่างเคนก็ไม่ได้เล่นเพลงนี้ด้วยกีตาร์ตัวนี้อยู่แล้ว และมันจะเป็นกีตาร์ที่ทรงคุณค่ากว่านี้ถ้าอยู่ในมือของคุณ ด้านแฟนคลับอย่างอาร์มี่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ร่วมยินดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างมากมาย เพราะอย่างที่ใครหลายคนรู้ จีมิน BTS เป็นแฟนคลับตัวยงของนักแสดงชายไลอัน กอสลิง โดยจีมินได้ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่อง The Notebook ที่ไรอันแสดงมากที่สุดหลังจากที่จีมินได้รับของขวัญ จีมินก็ได้ตอบกลับข้อความของไรอัน โดยการโพสต์ลงอินสตาแกรม โดยในคลิปดังกล่าวนอกจากจีมินจะขอบคุณไรอันแล้ว ยังมีการแอบโปรโมทภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ไปในตัวอีกด้วย โดยจีมินได้โพสต์แคปชั่นสั้นๆ ไว้ในคลิปว่า ขอบคุณที่นำชุดคาวบอยของฉันไปใส่ในหนัง Barbie The Movie คุณเจ๋งมากเคน โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอ จีมินได้กล่าวขอบคุณไรอันระบุว่า สวัสดีไรอันและสวัสดีเคน จีมินเองนะ ขอแสดงความยินดีกับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ แฟนๆของฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นวิดีโอของคุณ ขอบคุณมาก ฉันเห็นว่าคุณดูดีในชุดของฉัน ขอบคุณสำหรับกีตาร์ตัวนี้ ฉันชอบมันมาก และฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ดูบาร์บี้ไปด้วยกัน แต่ทว่าในคลิปวิดีโอที่จีมินได้กล่าวขอบคุณไรอันนั้น แฟนคลับกลับไม่ได้โฟกัสที่กีตาร์หรือคำพูดของจีมินเลย เพราะมีชาวเน็ตบางคนตาดี สังเกตเห็นลักษณะของเสื้อของจีมิน ที่ทำเอาหลายคนคาดไม่ถึงว่าจีมินจะกล้าสวมเสื้อตัวนี้ด้วย โดยเสื้อตัวดังกล่าวที่จีมินสวมที่เห็นในคลิปวิดีโอนั้น เป็นเสื้อจัมเปอร์จากแบรนด์ Balenciaga เอ็ม เอ็ม หก Maison Margiela สีขาว โดดเด่นด้วยคัตเอาท์ที่แขนเสื้อส่วนท้องและปกเสื้อ นอกจากนี้เสื้อสเวตเตอร์ตัวดังกล่าวยังเป็นแนวเสื้อ crop อีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าแขนเสื้อของจีมินจะเย็บติดกัน ไม่เหมือนกับเสื้อที่ปรากฏบนตัวโมเดลของแบรนด์ที่มีลักษณะแยกออกจากกัน ซึ่งเหมือนเสื้อแขนขาด งานนี้ทำให้แฟนๆ อดเห็นผิวบริเวณกล้ามแขนของจีมินไปโดยปริยาย